สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักหน่วยบนสูตรใหม่นะคะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่เป็นสูตรใหม่สองสูตรนะคะก็สูตรแรกนี้เข้ามาแล้วแปดงวดนะคะถ้าจะเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่เก้านะคะแปดงวดยังไม่เคยหลุดนะคะมีเลขเด่นเพียงแค่สี่ตัวนะคะสำหรับสูตรที่สองนะคะเข้าสิบสามงวดนะคะคำนวณสิบสี่งวดเข้าสิบสามงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะคะก็หลังจากที่มันเข้าหลังจากที่มันหลุดไปนะคะแล้วมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้แปด เจ็ดงวดนะคะเจ็ดงวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะรวมทั้งหมดก็เป็นสิบสามงวดเรามาดูค่ะว่าสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่สิบสี่ได้ไหมนะคะหลังจากสองสูตรนี้เสร็จแล้วก็จะเอาไปเทียบกับสูตรเดิมที่มันเข้างวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าตัวเลขตัวไหนที่มันชนกันเหลือตัวเดียวบ้างไหมนะคะ สำหรับสูตรแรกนะคะสูตรแรกของเราสูตรนี้นะคะ ให้ดูเส้นสีแดงข้างบนนี้นะคะเส้นสีแดงตรงนี้นะคะเราใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สามนะคะหลักหมื่นก็คือหนึ่ง บวก หลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สามก็คือสองแบบนี้นะคะ หนึ่งบวกสองได้เท่ากับ สาม เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองเราจะบวกค่าคงที่ อีกหนึ่งก็เป็นสี่ เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่ห้าได้เท่ากับ เก้าเป็น ค่ะแล้ว เลขเด่นตัวที่สี่บวกค่าคงที่สาม เก้าบวกสามได้เท่ากับ สิบสองเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสองนะคะก็จะได้เลขเด่นอยู่สี่ตัว ก็คือสาม สี่ เก้า สองเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบน งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ สูตรแรกนะคะ ก็ต่อไปดูสูตรที่สองเลยนะคะสูตรที่สองให้ใช้เส้นสีน้ำเงินข้างล่างนะคะ เส้นสีน้ำเงินข้างล่างตรงนี้นะคะก็ใช้หลักสิบบนบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะหลักสิบบนก็คือศูนย์นะคะศูนย์ตัวนี้ หลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือหนึ่งนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งเป็นเลขเด่นตัวแรกสูตรนี้จะมีเลขเด่นอยู่ห้าตัวนะคะ เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าของที่หนึ่งเป็นสอง เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าของที่หนึ่งเป็นสาม เลขเด่นตัวที่สี่บวกค่าของที่หนึ่งเป็นสี่ เลขเด่นตัวที่ห้าบวกค่าของที่หกเป็นสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ก็จะได้เลขเด่นอยู่ห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์คือเลขเด่นของหลักหน่วยบน งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะคะเมื่อดูทั้งสองสูตรนี้ปรากฏว่าตัวที่ชนกัน ก็จะมีอยู่สามตัวก็คือสอง สาม สี่นะคะมีอยู่สามตัวชนกัน เราก็ ไปดูว่าวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม ผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ หกศูนย์สาม หลักหน่วยก็คือ สาม นะคะ หลักหน่วยก็คือ สาม ตัวที่เราคำนวณได้สูตรแรกก็มี สาม สูตรที่สองก็มี สาม นะคะ ก็ถูกนะคะ สูตรนี้ เป็นงวดที่ แปด สูตรนี้เป็นงวดที่ สิบสาม แล้วสำหรับ การที่มันเข้านะคะ ต่อไปเราดูวันที่ วันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ ว่าสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหม สูตรแรกดูเส้นสีแดงนะคะ สูตรแรกดูเส้นสีแดงข้างบนก็คือหลักหมื่น บวกด้วย หลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สามนะคะ หลักหมื่นก็คือสอง หลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเจ็ดนะคะ สองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้าเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ส่วนเลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่ห้าก็ได้เท่ากับห้า เลขเด่นตัวที่สี่เราจะบวกค่าคงที่อีก สาม ห้าบวกสามได้เท่ากับแปด ก็จะได้เลขเด่นก็คือเก้าศูนย์ห้าแปดคือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่นะคะ ต่อไปดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง เส้นสีน้ำเงินข้างล่างนี้นะคะก็ใช้หลัก หน่วยบน ใช้หลักสิบบนนะคะบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะหลักสิบก็คือศูนย์ หลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ส่วนตัวที่ห้าบวกหกได้เท่ากับหก เราก็จะได้เลขเด่นอยู่ห้าตัวก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หกคือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่สูตรที่สองนะคะเมื่อทั้งสองตัวนี้มาชนกันนะคะ เมื่อทั้งสองสูตรมาชนกันปรากฏว่า มีชนกันหลายตัวอีกเหมือนเดิมนะคะก็จะได้ เก้าชน ศูนย์ชน แปดชน ชนอยู่สามตัวนะคะสำหรับ ทั้งสองสูตรนี้ชนหลักหน่วยอยู่สามตัวเรามาดูว่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่มันจะเข้าไหมนะคะมันจะเข้าตัวที่มันชนหรือไม่นะคะทั้งสามตัวนี้ตัวไหนจะมาระหว่างเก้า ศูนย์และแปด มาดูสถิติของสูตรก่อนนะคะสถิติของสูตรนี้ ก็เดินมาสูตรแรกนะคะเข้ามาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะหนึ่งพฤศจิกายนก็สี่เข้ามานะคะ วันที่สิบหกพฤศจิกาก็เข้าก็เหมือนกับว่า สูตรของเรานี่ สูตรนี้นะคะก็จะ เน้นไปที่หลักหน่วยแต่ว่าอาจจะมาแบบคู่โต๊ดมีหลักสิบหรือหลักร้อยคู่มาด้วยก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้แต่ว่ามันเน้นที่หลักหน่วยนะคะอย่าง สูตรนี้ก็มีหลักหลักหน่วยหลักร้อยเพราะเลขตัวเดียวกันแล้วก็มีหลักหน่วยนะคะหนึ่งมาในหลักหน่วยหกมาในหลักสิบหลักร้อยแล้วก็แต่สูตรนี้มาหลัก หน่วยตัวเดียวนะคะสูตรนี้มาหลักหน่วย แล้วก็หลักสิบหลักร้อยนะคะตัวเดียวกันนะคะแล้วก็ งวดนี้นะคะงวดวันที่สามสิบธันวาแปดมาในหลักหน่วยแล้วก็สองมาในหลักสิบ ค่ะแล้วก็วันที่สิบเจ็ดมกรา ก็ห้ามาในหลักหน่วย สามมาในหลักร้อยค่ะแล้วก็หนึ่งกุมภาเจ็ด ก็มาในหลักหน่วย สิบหกกุมภาสามมาในหลักหน่วยนะคะก็เป็นหลักหน่วยแปดงวดรวดนะคะสำหรับสูตรนี้เราก็ไปดูดูกันว่าวันที่หนึ่งมีนาเก้าศูนย์ห้าแปดตัวไหนจะมาในหลักหน่วยนะคะและจะมีหลักสิบหรือหลักร้อยแต่มาด้วยหรือไม่นะคะ สำหรับสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองก็เริ่มเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะคะวันที่หนึ่งสิงหาก็เดินดีนะคะก็วันที่หนึ่งสิงหานี่สูตรนี้ เริ่มเข้านะคะหนึ่งก็เข้านะคะ แล้วก็วันที่หนึ่ง สิบหกสิงหา ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะสูตรนี้เข้ามาเรื่อยๆจะมาหลุดในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะหลุดไปโดยที่มันหลุดไปเข้าในหลักสิบแทนนะคะหลักหน่วยไม่มา หลังจากนั้นมันก็เริ่มเข้าใหม่วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสูตรนี้เดินมาก็ เจ็ดงวดต่อเนื่องนะคะหลังจากที่มันหลุดไปนะคะเข้า เข้าห้างวด เข้ามาหกงวดแล้วก็หลุดหนึ่งงวดแล้วก็เข้าต่ออีกเจ็ดงวดนะคะแล้วถ้าเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาคมถ้ามันเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่แปดที่มันต่อเนื่องและรวมก็เป็นสิบสี่งวดนะคะเมื่อเราเอาสองสูตรชนกันก็ได้สามตัวก็คือเก้า ศูนย์กับแปดแต่เมื่อเราไปชนกับสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมที่เข้าในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เราจะมีเลขเด่นอยู่สามตัวก็คือหก แปดและห้านะคะเมื่อชนกัน ปรากฏว่าแปดก็มาชนกับเขาครบสามสูตรนะคะแปดชนครบสามสูตรก็จะได้ตัวนี้นะคะที่มันชนกันครบสามสูตรก็คือแปด แปดจะมาในหลักหน่วยได้ไหมนะคะสำหรับ เลขบนของวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่เราก็ไปลุ้นกันนะคะเพราะว่าดิฉันก็พูดไปตามสูตรเท่านั้นนะคะจะถูกหรือจะผิดนั้นก็ต้องขออภัยด้วยทุกอย่างพูดไปตามสูตรนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มัน เข้ามานะคะก็เป็น หก หกชนสองสูตรนะคะ แล้วก็ห้าชนสองสูตร สรุปว่า สูตรนี้ดึงมาหมดเลย เนื่องจากว่ามันก็มาชนสองสูตร ชนสองสูตรกับเขานะคะ หกชนกับสูตรที่สาม สูตรใหม่ สูตรใหม่สูตรที่สองนะคะ แล้วก็ แปด มาชนครบสองสูตร แล้วก็ห้ามาชนกับสูตรใหม่สูตรที่หนึ่งนะคะ ตัวไหนจะเข้าก็ลองดูค่ะ มีเลขเด่นอยู่ห้าตัว แต่ตัวที่มันชนกัน ครบสามสูตรก็คือแปดตัวเดียวนะคะ ก็คือแปดตัวเดียว สำหรับสูตรใหม่นี้ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกตุลานะคะ ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องยังไม่เคยหลุดนะคะ เลขเด่นมีอยู่สามตัวเท่านั้นนะคะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็สี่ หก สาม สามก็เข้านะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ สำหรับสูตรนี้น่าจะเป็น เก้างวดนะคะ เรามาดูว่า เมื่อเราเอาทั้งสามสูตรมาชนกันแล้ว เราได้เลขแปดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็หวังว่า เพื่อนๆจะใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกัน ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็ให้เพื่อนๆดูไว้นะคะ ลองเอาไปเทียบชนกับสูตรของตัวเองก็ได้ ถ้าใครมีเลขเด่นเลขที่ถูกใจอยู่แล้ว ก็ลองเอาไปชนกันว่ามันน่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ความน่าจะเป็นก็คือตัวที่มันชนกันบ่อย ตัวที่มันชนกันมาก ความน่าจะเป็นมันก็น่าจะมีมากนะคะ แล้วก็สูตรที่มันเดินดี มันก็น่าจะเป็น ตัวที่น่าจะเชื่อถือได้มากกว่านะคะ แล้วก็สูตรที่ มันไม่ชนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีโอกาสมานะคะ ทุกตัวมีโอกาสมาได้หมดนะคะ ทุกตัวมีโอกาสมาได้หมด แต่ตัวที่ชนกันบ่อย ความน่าจะเป็นมันก็จะมีมากกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนในงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ สวัสดีค่ะ